ครับต่อครับ ก็คือนะฮะ ตอนนี้ เราเอาซีลวางเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็สวมบล็อกเข้าไปอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วก็ตอกให้มันตรงๆ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดู ส่วนนี้ด้วยว่ามันเอียงหรือมันอะไรไหมนะครับ ถ้าเอียงตรงไหนก็ ตอกตรงที่มันเอียงเข้าไปแล้วก็ดูนะฮะ ตรงนี้นะครับ ค่อยๆตอก ค่อยๆดู นะ เนี่ย ตอนนี้ไม่เอียงนะครับ ทีนี้ก็เริ่มได้เลย ครับตอกให้สุด นะครับ น้ำหนักมือพอประมาณนะครับ ตอนนี้แสดงว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ดูว่า สุดหรือยังนะครับ บ่ามัน ถ้าสุดแล้วก็โอเค แล้วเราก็ใส่ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวประกบเข้าไป แล้วก็ตัวใบพัดปั๊มน้ำเนี่ยครับ ตัวนี้จะทำการ หมุนน้ำให้วนๆนะครับ ระบายความร้อนจาก เสื้อสูบด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ระบายความร้อน แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ใส่กดเข้าไป ก่อนที่เราจะใส่ก็ดูด้วยนะครับ ทำความสะอาดพวกขี้เกลือพวกอะไรไปก่อน ใส่ปุ๊บเข้าไปแล้ว ทีนี้เราก็ ดูแล้วหน้าสัมผัสเรียบไหมพอดีไหมองศา ไม่เอียงนะครับ เข้าสนิท แล้วก็สวมเข้าไปเลย
พี่
ครับ
ผมน้อยฝากด้วย
ขอบคุณครับ
วางไว้ไหนครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่มีหลอดไฟไหมพี่
มีอยู่นะ